ซื้อไปใช้ก็คุ้ม ซื้อไปขายก็มีกำไร รายงานตัวกับเจ้า Fortuner สองจุดสี่ วี คันนี้ครับไปครับ ดูคลิปช่อง เอ บี Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ เรามาดูความสมบูรณ์นะครับกับเจ้า Fortuner นะครับคันนี้เป็น สองจุดสี่ วี นะครับสีดำนะครับรถมือเดียวป้ายแดงจากโรงงานเลยนะครับเครื่องยนต์ดีเซลไปดูความสมบูรณ์ในแต่ละจุดของเขานะครับเราไปดูรายละเอียดนะครับคันนี้นะครับรุ่นใหม่เลยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี นะครับรุ่นนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับจะมีอ่า daylight ตรงนี้นะครับตอนวันวิ่งมาก็จะทำให้โฉมเขาเนี่ยโดดเด่นนะครับดูด้านหน้านะครับ aerodynamic ช่องลมต่างๆอันนี้อยู่ที่ความสมบูรณ์มากๆนะครับไฟหน้าต่างๆเนี่ย check up ให้เรียบร้อยนะครับระบบไฟทั้งหมดนะครับใช้งานได้สมบูรณ์แน่นอนนะครับคันนี้มีการต่อสเกิร์ตด้านล่างมานะครับทำให้ดูหล่อขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับไปดูล้อของเขาไปดูยางของเขาบ้างนะครับว่าปีเป็นยังไงกันบ้างครับเอามาดูนะฮะยางอันนี้ก็ค่อนข้างใหม่นะครับตรวจสอบจากดอกแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะแน่นหนาหนึบนะครับใช้งานต่อได้เลยนะครับปียางของเขาก็ปีสองพันยี่สิบนะครับใช้งานได้สบายๆนะครับยางชุดนี้อาจจะเป็นยางปีเก่านะครับแต่ดูจากดอกแล้วเนี่ยไปได้อีกแน่นอนเป็นปีนะครับอ่าดูด้านข้างนะครับสีสันรอบข้างของเขานะครับก็ตรงนี้เนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยใดๆนะครับตรวจสอบไฟด้านข้างก็ยังใช้ได้บังลมนะครับบังลมมีใส่มาให้เพิ่มเติมคันนี้ก็ดูสวยนะครับตรงนี้มีบังลมนะครับนะด้านบนแหลกหลังคานะฮะใช้งานได้ดีนะครับสมบูรณ์นะครับประตูนะครับเปิดได้นะครับสวยงามนะครับยางด้านหลังเป็นชุดเดียวกันนะครับไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับรุ่นนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับดูนะครับมีการต่อนะครับต่อสเกิร์ตออกมานะครับมีการใส่ท่อคู่ก็ดูสวยดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะก็ดูแบบว่าแต่งมาแล้วนะครับนี่นะครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ปกติไม่มีดันไม่มีถีบนะครับ smooth มากๆนะครับดูนะฮะเบาะพับได้นะครับแล้วก็พรมนะครับแบบสามมิตินะครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะครับให้ลูกค้าไปเลยนะครับสวยงามนะครับนะฮะเบาะยังพับได้นะครับสายช่องต่างๆช่องแอร์นะครับไม่มีหักนะครับตรวจสอบเรียบร้อยนะฮะดูโครงสร้างด้านหลังนะฮะน็อตเดิมนะครับนี่นะฮะไล่มาเลยนะครับไม่มีการทำสีใดๆนะครับน็อตเดิมนะครับรางนะครับรางด้านล่างด้านข้างนะฮะตะเข็บนะดูตะเข็บกันหน่อยนะฮะเดิมนะครับไฟท้ายต่างๆไม่มีถอดนะฮะมาดูด้านนี้กันบ้างนะครับตะเข็บด้านนี้นะครับเดิมนะครับไล่ไปเลยนะครับเดิมๆนะครับสวยงามนะครับสมบูรณ์ถือว่าด้านหลังสมบูรณ์มากๆครับไปดูด้านหน้ากันบ้างสมบูรณ์ไหมไปเลย โอเคครับมาดูภายในกันบ้างนะครับดูพวงมาลัยนะครับไม่มีการดังใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าเพลาหน้านะครับแล้วก็ ชุดพวงมาลัยหน้าและพวงมาลัยเนี่ยสมบูรณ์นะครับไม่มีการดังหรือฝืดนะครับไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับตรวจสอบให้หมดเป็นระบบ push start นะครับจอนะครับจอแสดงผลนะครับก็เป็นจอจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับเป็นแบบ touch screen นะครับนี่นะฮะฟังก์ชันเมนูต่างๆใช้งานง่ายครับแอร์นะครับปรับอยู่ที่ยี่สิบห้าองศานะครับผมจะปรับนะครับขึ้นมานะครับลมต่างๆใช้งานได้ดีนะครับแอร์ยังเย็นนะครับปกติตรวจสอบแล้วน้ำยาไม่ขาดนะครับคันนี้สมบูรณ์นะครับเก๊ะต่างๆนะครับคอนโซลเนี่ยไม่มีร่องรอยใดๆนะครับที่จะทำให้รำคาญตาหรือดูเก่าดูโทรมนะครับ multifunction ต่างๆนะครับตรวจสอบแล้วนะครับนะฮะโหมดต่างๆนะครับผมกดให้ดูเลยนะครับใช้งานได้หมดนะครับนะครับปรับหน้าจออะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยผมตรวจสอบให้แล้วนะครับนะฮะพวงมาลัยก็สวยนะครับตรงนี้นะครับม่านบังแดดนะครับออปชันในแต่ละจุดนะครับผมดูให้ไล่ดูให้นะครับม่านบังแดดฝั่งนี้นะครับกระจกไม่แตกไฟเปิดโชว์ได้ฮะช่องวางนะครับไฟเก๋งในรถนะครับใช้ได้ซ้ายขวานะครับกลางนะครับใช้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีไฟด้วยเดี๋ยวผมไปตรวจสอบให้ด้านหลังนะครับเก๊ะนะครับกุญแจแบบนะฮะ push start ได้เลยนะครับโหมดก็มีการขับขี่แบบ power mode นะครับหรือว่าเป็น eco mode นะครับถ้าเราขับในเมืองก็ eco mode ไปครับง่ายๆนะครับคันเกียร์ต่างๆนะครับดูแท่นเครื่องแท่นเกียร์ผมตรวจสอบให้นะฮะนะฮะก็ไม่มีการขยับหรือโยกของตัวรถนะครับสมบูรณ์มากๆครับไปดูด้านหลังกันหน่อยครับไปครับก็เบาะนะตรงนี้สามารถที่จะปรับได้นะฮะปรับขึ้นปรับลงได้นะครับตอนนี้พับยาวลงมาได้เลยนะครับจะใส่ของใส่อะไรนะครับใช้ได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะครับเบาะตัวนี้เนี่ยสามารถพับไปได้เลยนะฮะผมตรวจสอบช่องวางแก้วต่างๆนะครับยังมีการดีดตัวนะครับให้ตัวได้ปกติสมบูรณ์นะครับวางได้นะครับตรงนี้นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับด้านหลังนะครับมีช่องเสียบไฟให้ถึงสองช่องนะครับตัวนี้นะครับไม่มีหักนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะชาร์จเป็นแบบปลั๊กนะครับเสียบชาร์จได้เลยนะฮะถือว่าสมบูรณ์นะครับพรมนะครับแบบสามมิติอันนี้ให้ไปเลยนะครับให้ไปเลยนะครับสวยงามนะครับอ่ะมาดูแอร์กันบ้างนะครับไปดูแอร์ด้านหลังนะฮะอันนี้เราปรับอุณหภูมินะครับนะนะฮะช่องแอร์นะครับตรวจสอบแล้วนะครับตรวจสอบช่องแอร์ต่างๆไม่มีการหักใดๆนะครับตรวจสอบให้นะครับนี่นะครับลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินนะครับตรวจเช็คอะไรเพราะว่า inspection ของเรานะครับน่าจะสูงกว่าที่ดูทั่วๆไปแล้วนะครับรับรองให้เลยนะครับสมบูรณ์แน่นอนนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับด้านหน้าห้องเครื่องครับสมบูรณ์ไหมไปครับมาเลย close up นะครับมานะครับสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงนะครับอันนี้พื้นฐานนะครับอันนี้ดูแบบพื้นฐานได้เลยนะครับดูนะครับไล่ไปดูไปเลยครับน็อตไม่มีการขยับใดๆนะครับดูร่องนะครับด้านในนะฮะตัวนี้เนี่ยเดิมๆครับเดิมๆนะฮะดูไล่ไปเลยครับเพจนะฮะนะฮะซุ้มล้อนะครับเนื่องจากเป็นรถที่มีความสูงนะครับเราต้องดูละเอียดนิดนึงนะฮะคานหน้านะครับเดิมนะครับเดิมแน่นอนนะครับไล่ไปเลยนะครับทีละจุดเดิมนะครับดูแก้มด้านในครับแก้มด้านในนะฮะมาดูแก้มด้านในซูมเข้าไปเลยนะครับให้ดูกันชัดๆนะครับอ่ะดูเครื่องยนต์กันหน่อยดูฝาล่องนะครับไม่มีการเยิ้มใดๆนะฮะเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับนี่คือเสียงเครื่องยนต์นะครับอ่าเดินเรียบนะครับตรวจสอบระบบน้ำระบบไฟระบบแอร์ระบบลมอากาศทุกอย่างนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ น้ำไม่มีพร่องนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ มาดูถึงเอาแบบลึกขึ้นไปเลย ลึกขึ้นไปเลยนี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ไม่เอี่ยมไม่เอี่ยมนะ เป็นแบตมาตรฐานจากบีควิกนะครับ นี่เป็นไงผมมีลงตารางมาให้เรียบร้อยนะ แบตไม่เอี่ยมนะครับ แบตไม่เอี่ยม ไปได้เลยแบตใหม่เอี่ยมนะครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้นะครับซื้อไปสบายใจได้เลยนะครับ เราตรวจสอบให้หมดนะครับ ภาษีต่อให้แล้วนะครับ หกสิบเจ็ด นะครับ คันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ ซื้อไปใช้คุ้มมาก ซื้อไปขายก็มีกำไรนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด สีดำนะครับ ออกศูนย์ Toyota Thailand นะครับ ซ่อมได้ทั่วประเทศดูแลง่ายเครื่องยนต์ดีเซล ราคาถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดเอาไปใช้คุ้มแน่นอน ถูกแน่นอนนะครับ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตากล้องยังงงเลย ถูกมาก ถูกจริง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชอบคันนี้ก็สามารถทักแชทเข้ามานะครับ ทางช่องทางออนไลน์ของเราได้ทั้งหมดนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ตัว ห้า สี่ ตัว ช่องทางออนไลน์ standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราส่งมากกว่าพันคันทั่วประเทศครับ เอ บี Premium Motor
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.